นี่ครับผม ปลาหมอนะฮะ โอ้สองนิ้วอยู่ครับ สามนิ้วอยู่ ปลาหมอสี่นิ้ว กำลังดีครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวจัดให้อีกครับผม วันนี้ เล่นเองครับไม่ได้ตัดต่อนะฮะคลิปนี้ จัดไปอีกครับหนึ่งแต้มครับผม ปลาหมอ ไซส์สามนิ้วครับผม ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าดูก่อนนะครับนี่ก็ปลา ค่อยๆครับ ก็เขา นี่ค่อนข้างที่จะ หนาแน่นครับเพราะว่าไม่ได้สูบมา หลายปีแล้ว ปลาก็จะประมาณนี้ครับ จะมีตัวใหญ่ๆนะครับข้างในยังไม่ได้จับ เดี๋ยวนะ เอาละครับผมโอ้ ไซส์นี้ไซส์สวยฮะ ก็ประมาณสามนิ้วฮะ ไซส์นี้สวยๆ ค่อยๆนะครับผม ก็ มีอีกเยอะอยู่ครับเดี๋ยว นี่จะ ทำให้ดูนะครับผม ถ้าไม่ชำนาญอย่าทำตามนะครับ มัน ปลาหมอนี่มัน บาดเจ็บครับผม ค่อนข้างจะคมครับ ครับเนี่ยอย่าทำตามนะครับจับปลาสองมือครับผม ไม่ดีนะครับ ฝากเตือนน้องๆด้วยนะฮะ จากครอบครัวครับผม อย่าทำตามนะครับ จับปลาสองมือ ไปนะครับ ค่อยๆครับผมค่อยๆ นี่มีแต่ ปลาหมอครับ ใส่บิ๊กโตโต โอ้ ไม่เหลือเยอะครับเลย ยังไม่ได้เริ่มจับ จริงๆจังๆนะครับโอ้ย อันนี้น่าจะประมาณห้านิ้วครับสี่นิ้ว ปลาหมอครับ ใส่สามนิ้วสี่นิ้วครับ สี่นิ้วจริงครับดูฮะเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ในช่องใจมันรักนะครับผม มีหลายอย่างหลายอาชีพนะครับที่ทำนะครับผม ตัวนี้ก็บอกครับ ปลาช่อนครับผมปลาช่อน ตัวนี้ลูกมันครับตัวเล็กๆ บางทีถามว่าเอ้าทำไม พี่ไข่ถึง ทำได้หลายอย่างครับก็ใจมันรักหลายอย่างครับ แต่เมียมีคนเดียวนะครับเพราะรักคนเดียวครับผม
ลุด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 ปลาช่อนลุด
ปลาช่อนเขาจะกินครับเขาจะกระโดดได้ เดี๋ยว ต้องหาภาชนะที่ สูงกว่านี้ เดี๋ยวกดไลค์กดติดตามก่อนนะครับเดี๋ยวชมคลิปต่อไปครับผม